เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูปลาหมอนะครับ ดูความซนของมันนะครับ ว่าตอนฝนตกใหม่ๆอย่างเงี้ย มันจะพยายามจะหนีออกจากบ่อครับ ตรงนี้ลื่นด้วยเนี่ย ถ้าลื่นลื่นเลื่อนไม่ดีนี่ลงไปฟุบลงไปเลยในนู้นเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะรองเท้าผมไม่ค่อยชัวร์ด้วย เฮ้ย ฟึบฟึบ นี่นี่นี่แค่โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ดูความซนของมันเนี่ยนี่ขึ้นมาถึงนี่แล้ว นี่ขนาดบ่อชันๆนะครับเนี่ยดูดิ นี่ถ้าบ่อไม่ชันนี่ไปไหนต่อไหนแล้วนั้นเนี่ย แถกขึ้นมาซะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นบ้างนะครับ นี่นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย พอมันได้ฝน ก็พยายามจะหนีออกจากข้างนอกบ่อนะครับเนี่ยนั่นนั่นนั่น เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดไม่เขี่ยลงนะติดอยู่งี้นะ เดี๋ยวพอแดดออกจากๆก็ตายห่าหมดนู่นนู่นตรงนู้นน่ะนู่นนะครับนู่นน่ะเยอะแยะเลยน่ะ นั่นน่ะพยายามจะเดินขึ้นไปออกนอกบ่อครับ ตรงนู้นอีก <laughs> กระโดดเก่งๆ มันก็เป็นธรรมชาติของมันนะครับที่ว่าจะต้องไปหาน้ำใหม่ เนี่ยเตรียมเข้าคิวพร้อมจะกระโดดอ่ะอันนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย ย่างทั้งเกล็ดนะ ใส่เกลือหน่อยนะ ทำน้ำปลาพริกขี้หนู น้ำจิ้มแจ่วพริกป่นนะ จะไปไหนกันนะ สมัยก่อนผมเคยเคยเห็นมัน เดินข้ามถนนเลยก็มีนะครับ เนี่ยเนี่ย เดินเดินเดินไม่ตายนะพวกนี้อดทนแข็งแรง นู่นขึ้นมาถึงบนบกนู่นก็มีนะ เนี่ยโอ้ เก่งนะเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดมันเราไม่เห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ไปได้เนี่ยดูสิ มีไปไหนได้มั่งอย่างเนี่ย มีออกมามั่งยัง นี่ตัวนี้ขึ้นมาถึงนี่ครับ ไปลงไป ไป ชู้ โหตัวนี้ตัวใหญ่นะ แข็งแรงไง มันแข็งแรงไงมันก็เลย เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยปลาตกปลาจุ้ม ขึ้นมาจนเป็นคันไปแล้วเนี่ย น้ำลึกนะครับบ่อนี้ เอาอันนั้นออกไปก่อนเออมันจะได้สไลด์ลงเร็วๆนี่เชอร์รี่สีทองป่าวะเนี่ย ไปลงไป มือเลอะจนได้ นี่เก่งๆนี่ขึ้นมาถึงตรงนี้ละ นี่ นี่พักเหนื่อยก่อน <laughs> ไปดีกว่าครับเพราะว่ามันลื่นตรงนี้ นี่ดินจะสไลด์แล้วเนี่ย ผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วยตรงนี้น้ำลึกมากครับ เดี๋ยวมาให้ข้าวเต่าอะครับนี่ครับเต่ายังไม่ได้กินข้าวเลย จื้อหิวข้าวกันหรือยังหิวกันหรือยัง